มาดูตัวอย่าง 11-7 นะครับ อันนี้เป็น เครื่องทำความเย็นหรือตู้เย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ เอาไปทำความเย็นให้กับ น้ำกระป๋องนะครับ น้ำดื่มกระป๋อง ตู้เย็นเทอร์โมอิเล็กทริกเนี่ย ก็ คล้ายๆกับ ถังน้ำแข็งนะครับนะ chest นี่หมายถึงถังได้ด้วยนะ หมายถึงหีบหรือถังนะ chest มันไม่ได้แปลว่าหน้าอกอย่างเดียวนะ chest ตัวนี้หมายถึงหีบก็ได้นะ หีบสมบัติก็ใช้ chest นะครับ นั้นก็นึกถึงไอ้กระติกน้ำแข็งเรานะครับ ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะก็นึกถึงกระติกน้ำแข็งครับ ขนาดเล็ก แต่ว่ามีการ ให้จ่ายกำลังไฟฟ้าเข้าไปอ่ะ ด้วยแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ COP 0.1 เองนะครับ ถ้าเกิดตู้เย็นอันนี้เนี่ยจะต้องทำความเย็นให้กับ กระป๋องน้ำดื่มขนาดเนี่ยครับ 350 ซีซีเนี่ยนะครับ ให้เย็นจาก 20 ไปเป็น 4 องศา ภายใน 30 นาทีเนี่ย ให้หาหน่อยว่ามันจะกินไฟเท่าไหร่นะครับไอ้ตู้เย็นเทอร์โมอิเล็กทริกตัวนี้เนี่ยจะกินไฟเท่าไหร่นะครับ เขาก็มาสรุปปัญหาอีกทีว่า ตกลงโจทย์ข้อนี้เราต้องทำอะไรนะครับ ก็มีตู้เย็นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ ที่มี COP ตามที่กำหนดมาเนี่ยนะ เขาอาจจะเอาไปทำความเย็นให้กับกระป๋องน้ำดื่มนะครับ เขาแล้วก็ มีการกำหนดให้หาว่ามันจะกินไฟเท่าไหร่นะครับมันจะกินไฟเท่าไหร่ สมมติฐานที่ตั้งก็คือ การถ่ายเทความร้อนที่ผนังของ ตู้เย็นเนี่ยเขาละทิ้งนะครับเขาไม่คิดนะครับ ก็คือเรามีตู้เย็นนะครับ นะ เราแช่กระป๋องน้ำดื่มเอาไว้ข้างใน1กระป๋องนะครับ เขาให้คิดโหลดจากกระป๋องน้ำดื่มอย่างเดียวเนี่ยที่เราบอกว่าจะทำให้เย็นลงจาก 20 มาเป็น 4 ภายใน 30 นาทีเนี่ย เขาคิดว่ามีโหลดแค่นี้ไอ้ความร้อนที่จากสิ่งแวดล้อมทะลุผ่านผนังตู้เย็นเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่คิดความร้อนตรงนี้นะครับ คิดแต่ความร้อนที่ต้องทำให้ น้ำดื่มเนี่ยมันเย็นลงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ คุณสมบัตินะครับตัว property นะครับของ กับน้ำดื่มกระป๋องเนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้คุณสมบัติของน้ำไปเลยนะครับที่อุณหภูมิห้องนะครับ ความหนาแน่นก็เอาหยาบๆไปเลยนะครับ1กิโลกรัมต่อลิตรหรือว่า 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ค่า C น้ำก็ใช้ค่าคงที่ไปเลยนะครับ 4.18 กิโลจูลต่อกิโลกรัม เดลต้าเซลเซียสนะครับ การวิเคราะห์นะครับเริ่ม คำนวณยังไงนะครับ ว่าอัตราการทำความเย็นของตู้เย็นอันนี้เนี่ยก็คือ อัตราของพลังงานที่ลดลงของน้ำในกระป๋องนี่แหละนะครับ มวลของน้ำในกระป๋องก็คือจากความหนาแน่นคูณปริมาตรใช่ไหม ก็ได้ว่ามีเท่านี้ครับ 0.35 กิโลกรัมนะครับ350 กรัม อัตราการทำความเย็นก็ พลังงานที่ต้องทำความเย็นคือพลังงานที่ต้องดึงออกจากน้ำกระป๋องเนี่ย ก็คือ MCP delta T นะครับ M คือ 0.35 กิโลกรัม CP น้ำก็ 4.18 นะครับ delta T ก็คือเนี่ยครับลดจาก 20 เหลือ 4 นะครับ งั้นเราจะต้องดึงพลังงานออกเท่านี้ครับ 23.4 กิโลจูล โจทย์บอกว่าทำให้เย็นภายใน 30 นาที เพราะฉะนั้นก็เอาปริมาณความร้อนที่ต้องการดึงออกตั้งหารด้วยเวลา หารด้วยระยะเวลานะครับ ไอตัวบนเนี่ยครับก็คือ Q ที่ต้องการทำให้น้ำในกระป๋องมันเย็นนี่แหละ ส่วนด้านล่างก็คือ 30 นาทีนะครับ คูณ 60 ก็กลายเป็นวินาทีนะครับ ออกมาเป็นตัวนี้ นะ เพราะฉะนั้นอัตราการทำความเย็นของตู้เย็นอันนี้เนี่ยก็คือ 13 วัตต์ นะครับ วัตต์ในที่นี้คือวัตต์ thermal นะครับ หมายความว่า ถ้าเราจะทำให้น้ำในกระป๋องขนาด 350 ซีซีเนี่ย ลดจาก 20 มาเป็น 4 องศาภายใน 30 นาทีเนี่ย เราจะต้องมีตู้เย็นขนาด 13 วัตต์นะ 13 วัตต์ thermal นะครับ หมายความว่า ทุกๆ 1 วินาทีเนี่ยต้องดึง ความร้อนออกได้ 13 จูลอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ เพราะฉะนั้น พลังงานนะครับ เฉลี่ยที่จะต้องใช้ที่ตู้เย็นอันนี้นะ เราก็ไปเอานิยามของ COP มานะครับ COP คืออะไร COP คือ ความเย็นที่ทำได้ใช่ไหมครับ อัตราการทำความเย็นที่ทำได้หารด้วยกำลังไฟฟ้าที่ต้องใส่เข้าไปนะ ในที่นี้ไม่มีคอมเพรสเซอร์เขาก็เลยเขียนเป็น W in นะครับ งั้นเราอยากจะหา W in ใช่ไหมก็ย้ายข้างสลับที่กับ COP ซะหน่อยนะครับ COP โจทย์ให้มาเป็น 0.1 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นงานที่ต้องใส่คือ 130 วัตต์นะครับ วัตต์ตรงนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวัตต์ thermal นะ ส่วนวัตต์ตัวนี้นะครับ วัตต์ตัวนี้เป็นวัตต์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตู้เย็นตู้นี้จะกินไฟ 130 วัตต์นะครับ เพื่อทำความเย็น 13 วัตต์นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็กับ หัวกับหางกับ vapor compression cycle ใช่ไหม เพราะว่า vapor compression cycle เนี่ย เราบอกว่าให้ COP มันเป็น 3 ใช่ป่ะ ก็หมายความว่า ไฟฟ้า1ทำความเย็นได้3แต่อันนี้มันเหมือนกับว่า ไฟฟ้า1ทำความเย็นได้ 0.1 นะครับซึ่งมันกลับหัวกลับหางเลยมันแย่มากเลยแต่ว่า ก็มันก็ใช้ในที่เฉพาะแหละมันคงไม่ได้ใช้ใน การทำความเย็นลักษณะใหญ่ๆนะครับก็ใช้เฉพาะที่เช่นแบบอย่างที่บอกตู้เย็นหรูๆเฮ้ยโทษตู้เย็นเล็กๆนะในรถยนต์หรูๆพวกลิมูซีนอย่างเงี้ยตู้เย็นมันก็แค่แช่แบบ แช่น้ำสัก 2-3 ขวดอะไรเงี้ยพอเงี้ยก็อาจจะใช้ Peltier ได้นะครับ discussion ปิดท้ายนะในความเป็นจริงนะครับ กำลังไฟฟ้าที่กินเนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับ มันจะใหญ่กว่านี้อีกเพราะว่า มันยังมีความร้อนที่เข้าผ่านผนังของตู้เย็นอีกนะครับซึ่งอันนั้นเรายังไม่ได้คิดเลย แต่ว่าจริงๆมันจะกินไฟมากกว่านี้อีกนะครับ โอเคเป็นอันจบเรื่องเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับหวังว่าจะได้ความรู้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าน่าจะเป็นหมวดสุดท้ายละก็คือสรุปปิดบทนี้นะครับ